เป็นแมลงมากินแล้วก็หดหดลงนะคะ เป็นตัวหนอนเล็กๆนะคะ ในหมู่บ้านของแม่หมูก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ จะมีไม่กี่หลังนะคะ ไม่ถึง 5 หลังคาเรือนเนาะที่ยังคงมีผักชนิดนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ แนะนำในช่วงหน้าฝนเนาะ เน้นเป็นแกลบเยอะๆนะคะ น้องๆจะได้ระบายน้ำได้ดี น้ำไม่ท่วมขังจะได้ไม่เน่าตายนะคะ กอนี้กอใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ แถวบ้านจะนำไปทำผักดองนะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนผักเล็กๆนะคะ นี้แม่หมูได้ทำการนำ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ ขี้เถ้าถ่านในครัวเรือนของเราเองนะคะ เพราะว่าแม่หมู ในตอนเช้าจะมีการ ก่อไฟหุงข้าวนะคะ หุงหาอาหารนะคะ บางครั้งก็เป็นคุณพ่อตื่นก่อน บางครั้งก็เป็นแม่หมูนะคะ ตื่นมา ทำกับข้าวนะคะ หุงข้าวนะคะ ก็จะมีการก่อ ฟืนก่อไฟด้วยไม้แล้วก็ถ่านนะคะ ด้วยฟืนแล้วก็ถ่านก็จะมีขี้เถ้านะคะ แม่หมูก็เลยจะ นำมาทดลองนำ น้ำด่างขี้เถ้านะคะ มาฉีดพ่นให้กับผักกาดของเรานะคะ เพราะว่า ผักกาดตัวนี้แม่หมูหว่าน3รอบแล้วนะคะ ทั้งเป็นแบบผักกาด กวางตุ้งดอก ทั้งผักกาดตัวนี้นะคะ หว่าน3รอบแล้วไม่เคยได้กินเลยนะคะ ปีนี้นะคะ ก็เป็นแมลงมากินนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เป็นแมลงมากินแล้วก็หดหดลงนะคะ แล้วก็เป็นดำๆหดหดนะคะ ก็ แม่หมูก็ยังไม่สังเกตดีๆนะคะว่าเป็นตัวแบบไหน เป็นตัวหนอนเล็กๆนะคะ ตัวหนอนเล็กๆนะคะ ก็จะทดลองนำน้ำด่างขี้เถ้าที่เรา กวนขี้เถ้านะคะ กวนขี้เถ้าแล้วได้น้ำด่างของเขานำมาผสมน้ำแบบนี้นะคะ แม่หมูจะลองฉีดดูนะคะ ในส่วนของต้นผักกาดที่เหลือของเรานะคะ ถ้าต้นผักกาดของเราโตขึ้นแล้วไม่หดลงเหมือนเมื่อก่อนก็คือ แสดงว่าใช้ได้โอเคเลยนะคะ หรือว่า <laughs> ผักกาดของเรา ตุยนะคะ หมดไปก็คืออาจจะ ไม่ได้ผลนะคะ วิธีนี้แม่หมูก็ แค่ทำการทดลองดูนะคะ ว่ารอบนี้จะได้กินไหม อันนี้คือไม่ได้หว่านใหม่นะคะ อันนี้คือมันเหลือเมล็ดที่มันไม่งอกจากรอบที่แล้ว เราแค่พรวนดินเสร็จ แล้วก็หว่านเมล็ดผักชีลาวนะคะ แต่น้องผักกาดตัวนี้ของเราก็ขึ้นมาอีกนะคะ ในส่วนเมล็ดที่ยังไม่งอกเขาก็งอกมาใหม่นะคะ ขึ้นตามหลังเพื่อนเนาะ แม่หมูก็เลยจะทดลองดูนะคะว่า รอบนี้จะได้กินหรือเปล่านะ ก็เป็นการทดลองเหมือนกันว่าน้ำด่างขี้เถ้าที่เราฉีดพ่นให้เขานี่ประมาณ 2-3 วัน 3 วันนะคะ แม่หมูจะมาฉีดครั้งหนึ่งเนาะ จะทดลองนะคะ ส่วนผักชีก็กำลังพร้อมถอนแล้วนะคะ ในบางส่วนเดี๋ยว วันนี้ก็ยังไม่ว่างนะคะ จะพาเด็กๆไปเที่ยวงานวันเด็กนะคะ <laughs> พาเด็กๆไปเที่ยวงานวันเด็กก่อน เดี๋ยวค่อยมีโอกาสจะมาเก็บผักชีไปฝากร้านค้านะคะ ทดลองก่อนนะคะ ฉีดน้ำด่างขี้เถ้านะคะ ดูนะคะว่าผักตรงนี้ของแม่หมูจะได้กินไหมนะคะ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ วิธีทำทำยังไงนะคะ แม่หมูก็ใช้ขี้เถ้าถ่านอยู่เตาถ่านของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มันเป็นขี้เถ้าผงแล้วนะคะ เราก็นำมา 1 กิโลกรัมใส่น้ำ 1 ลิตรนะคะ ก็กวนกวนกวนให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ให้เขาตกตะกอนนะคะ บางคนก็บอก 3-4 ชั่วโมง บางคนก็บอก 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ บางครั้งก็ 30 นาทีก็ได้ ถ้าเศษเขาตกตะกอนนอนก้นแล้วเราก็นำมาใช้ได้นะคะ แม่หมูก็ไม่ได้รีรอเหมือนกันนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ทำกับข้าวเสร็จตกตะกอนนอนก้น แม่หมูก็ทำการนำมากรองนะคะ กรองให้เหลือแต่น้ำใสๆเนาะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำของเราอีกทีนึงเนาะ อัตราส่วนก็แม่หมูก็จะไม่ได้เป๊ะๆอะไรนะคะ แม่หมูก็ใส่น้ำขี้เถ้าแล้วก็ผสมน้ำมาเลยนะคะ ก็ไม่ได้เน้นว่าต้องเท่านั้นเท่านี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้มไป ผักของเราตายก็ค่อยพิจารณาใหม่นะคะ ลองดูว่าสำหรับที่เราใส่แล้วมันพอดีก็คือเดี๋ยวจะมาบอกสูตรให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ว่าใส่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะแปลงหอมเลยนะคะ หอมบัวเลย หอมพันธุ์สีขาวนะคะ กำลังแตกกอสวยเลยนะคะ แบบใหญ่มากๆเลยค่ะ กำลังงามแล้ว เริ่มแตกกอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สมมุติเราปลูกใส่กระถางหน้าบ้านเรานะคะ เก็บกินนะคะ ใบแบบนี้เลยค่ะ ไปใส่ลาบใส่ต้ม ต้มยำ ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ได้หลายๆเมนูนะคะ ทำน้ำพริกนะคะ แล้วเราจะกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ ยิ่งปลูกไว้หน้าบ้านยิ่งจะสวยมากเลยนะคะ ก็ แถวหมู่บ้านบ้านไหนที่ปลูกใส่กระถางยางรถหน้าบ้านคือสวยมากๆเลยนะคะ เวลาเขาโตนะคะ ยิ่งเรา ยังไม่แบ่งขยายกอเขาออกนี่คือ สุดๆไปเลยนะคะ ขับรถผ่านบ้านไหนที่ปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ ในหมู่บ้านของแม่หมูก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ จะมีไม่กี่หลังนะคะ ไม่ถึง5หลังคาเรือนเนาะที่ยังคงมีผักชนิดนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นบางท่านนะบางท่านก็ปลูกแล้วไม่รอดอย่างนี้นะคะ ก็ ของแม่หมูก็เกือบไม่รอดนะคะ ดูค่ะ ความใหญ่อลังการของเขานะคะ นี่ค่ะ มือแม่หมูกับต้นหอมนะคะ ความสูงตอนนี้จะอยู่ที่60เซนได้นะคะ แล้วก็ความใหญ่ยังไม่เท่าปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วเท่านิ้วมือของเราเลยนะคะ ก้านใบของเขานะคะ ก็ทุกวันนี้แถวหน้าบ้านก็มีไม่กี่หลังเนาะ ปลูกไม่รอดบ้างช่วงหน้าฝนขาดการดูแล ส่วนมากแถวบ้านจะไม่เข้าใจนะคะว่า บางท่านที่ปลูกก็ไม่เข้าใจเนาะว่า เขาเป็นยังไงนะคะ ต้องดูแลเขายังไงสำหรับแม่หมูเคย ผ่านประสบการณ์มาแล้วนะคะ ในช่วงหน้าฝนแนะนำให้ ใส่กระถางปลูกกระถางจะต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ เพราะว่า ฝนตกชุกใช่ไหมคะ ถ้าฝนไม่ตกเราก็ค่อยรดน้ำทุกวันเอานะคะ แต่ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องรด แนะนำดินนะคะ เวลาปลูกในกระถางเนาะเน้นเป็น แกลบดำนะคะ แกลบดำที่จะใช้ก็ต้อง แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ ค่อยนำมาใช้นะคะ ถ้าเป็นแกลบดิบก็ขอให้เป็นแกลบเก่าแกลบหมักนะคะ แกลบดิบก็คงไม่ดี ถ้าเรา ทำการหมักก่อนได้ยิ่งดีนะคะ แนะนำในช่วงหน้าฝนเนาะ เน้นเป็นแกลบเยอะๆนะคะ น้องๆจะได้ระบายน้ำได้ดี น้ำไม่ท่วมขังจะได้ไม่เน่าตายนะคะ ส่วนในแปลงนี้นะคะ เกือบไม่รอดนะคะ แม่หมูไม่ได้เอาขึ้น ข้างบน ส่วนในกระถางแม่หมูก็มีนะคะ ในกระถางก็คงหลงเหลืออยู่ แต่ว่าลำต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ พอมาถึงช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ ผักของเรา งามแบบงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผักงามสุดๆ แต่ว่า เราก็เลี้ยงเขาไว้ในช่วงหน้าฝนเนาะเขาก็แตกกอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยแบ่งขยายไปนะคะ ขยายออกไปเรื่อยๆเขาก็แตกกอให้เรา เก็บกินนะคะ แม่หมูก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ในกระถางในเป็นโต๊ะเป็นชั้นนะคะ ตีโต๊ะเป็นชั้นขึ้นมาแล้วก็วางกระถางผักของเราไว้นะคะ เวลาจะทำกับข้าวก็เดินไปเก็บหน้าบ้านนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ต้องลงมาที่สวนนะคะ เขาก็จะค่อยๆขยายไปเนาะแล้วก็เก็บกินไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนนั้นก็จะเป็นกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายตรงนั้นคือสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ อันนั้นก็จะเป็นหอมที่ปลูกใหม่นะเดี๋ยวพาไปชมตรงนี้ก่อน เป็นผักกาดนะคะ ผักกาดตัวเมื่อกี้เลยนะคะ หว่านได้4วันนะคะกำลังเริ่มขึ้นเยอะทยอยขึ้นแล้วนะคะ ทยอยแตกทยอยขึ้นแล้วนะคะ ค่ะถ้าผักแปลงนี้ไม่ตายก็แสดงว่าดินหมักที่แม่หมูทำโอเคเลยนะคะ ถ้าตรงจุดนี้ไม่ตายเนาะ ส่วนจุดนี้ไม่มีการหมักเลยนะคะ แบบจรวดรวดเร็วแบบคนใจร้อนนะคะ แปลงนี้ก็คือไม่ได้หมักดินหมักปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ผสมคลุกกันเรียบร้อยแล้วปลูกเลยนะคะ ก็ ผลปรากฏว่าไม่ตายนะคะ ก็กำลังฟื้นตัวกันนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ สีขาวนะคะ หอมหมดเลยสายพันธุ์สีขาวค่ะ หัวสีขาวที่ไม่มีดอกนะคะ นี่ค่ะ กุ้ยช่ายที่จะพามาดูนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้กอนี้กอใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ที่พร้อมในตอนนี้ก็คือเห็นจะเป็นกุยช่ายนี่นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ แม่หมูให้ในราคาที่เป็นกันเองนะคะ160 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าให้ทั้งหมด4กอนะคะ กอหนึ่งก็จะเป็น10ต้นเป็นอย่างน้อยนะคะ จะได้ทั้งหมด4กอนะคะ สรุปแล้วก็จะได้ประมาณ 50-60 ต้นเลยนะคะ ต่อ1ชุด1ออเดอร์นะคะ ออเดอร์หนึ่งจะได้4กอนะคะ รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มี บวกเพิ่มนะคะ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลเนาะบวกเพิ่มแค่10 บาทเองนะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจเนาะหูจุดนี้กำลัง ลำต้นสวยลำต้นงามเลยนะคะ ก็จะปล่อยให้สูงกว่านี้นะคะ เก็บไว้ชมดีกว่า ดูบรรยากาศแปลงผักของแม่หมูค่ะ ผักกุ้ยช่ายตรงนู้นก็กำลังงามเลยนะคะ นี่ ก็ปลูกแล้วก็ได้มาดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ เป็นความสุขที่สุดเลยค่ะ <laughs> ก็ยังมีต้นที่ปลูกใหม่นะคะ ปลูกแซมก็ จะยังไม่ใหญ่เท่าเพื่อนเนาะมีเวลาก็มาเก็บหญ้านะคะ เรื่องปกตินะคะ เราปลูกใส่แปลงดินก็จะมีหญ้าหน่อย แต่ว่าเวลาผักเราขึ้นเยอะ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหญ้านะคะ ก็จะน้อยลงนะ เวลาเราตัดเราก็จะเก็บหญ้าไปด้วยนะคะ เวลามาตัดผักของเรานะคะ แถวบ้านจะนำไปทำผักดองนะคะ ส่วนนี้จะเป็นหอมเลยที่ปลูกใส่กระถางนะคะ ก็กำลังงามค่ะ <laughs> นี่ค่ะ กุยช่ายแถวนี้ก็กอใหญ่มากๆเลยนะคะ จะให้กอที่ใหญ่ๆนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ จะให้กอใหญ่ๆเลยค่ะ แถวนี้ก็ใหญ่นะคะ โอ้ย งาม สะออนเด้พี่น้อง คืองามคักแท้ สะออนผักเจ้าของค่ะ ยังบ่สูงปานใดนะคะ ถ้าเบิ่งก่อนเด้อ ใจเย็นๆ <laughs> กำลังงามเลยนะคะ เขียวชอุ่มงามตาสุดยอดไปเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ